ครับ ขอกราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหนุ่มสองแควนะครับนี่ วันนี้มีพระมาแบ่งปันพี่ FC กันนะครับ วันนี้อยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับพรุ่งนี้มีงานประกวดพระ ที่โรงเรียนสิงห์บุรีนะครับ นี่นะครับ ก่อนงานนะครับ นี่ได้มา3องค์ครับ นะฮะ เดิน ประมาณ3ชั่วโมง <laughs> ได้มา3องค์นะครับนี่ฮะ นี่นะครับ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับ นี่นะฮะ เป็นสมเด็จนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปีอะไรนะครับ นี่นะฮะ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แม่นนะครับว่าออกปีอะไรนะครับ นี่นะฮะ แต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นปี09นะครับ พระองค์นี้นะฮะ เป็นปี09นะครับ ในความคิดของผมนะครับนะ นี่นะฮะเนื้อหาตามนี้เลยนะครับ เนื้อหาตามนี้เลย นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ นะฮะ เนื้อหาตามนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ นี่ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ หรือ add ไลน์ก็ได้นะครับนะฮะ หรือ add ไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้เลยนะครับและ add ไลน์ได้เลย นะฮะนี่นะครับ หรือไม่ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอมาสอบถามกันได้นะครับ นะฮะ นี่นะครับ เป็นองค์แรกนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ นี่นะฮะ นี่เลยนะครับนี่ฮะ สองเบอร์นี้เลยนะครับสองเบอร์นี้เลยนะฮะนี่นะครับ นี่นะครับสองเบอร์นี้เลยนะครับ โทรมาหรือ add ไลน์ก็ได้นะครับ สแกน QR code เลยนะครับ นี่นะฮะ ทิ้งเบอร์มาให้แล้วนะครับ นะฮะ นี่นะครับสองเบอร์นี้เลยนะครับ นี่ นะครับ นะฮะเดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูนะครับ นี่ แต่ใจผมน่าจะดูแล้วน่าจะเป็น09นะครับ พระองค์นี้นะฮะ นี่นะครับ เนื้อหาตามนี้เลยนะครับ เนื้อหาตามนี้เลยนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ นี่นะฮะ ไม่มีหมกเม็ด พี่ๆท่านใดชื่นชอบนะครับ นี่จัดเลยนะครับ ช้าหมดอดด้วยนะครับ อดไม่รู้นะครับ นี่นะฮะนี่เนื้อหาตามนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ท่านใดชื่นชอบนะครับพี่ๆ FC นะครับ ชื่นชอบจัดเลยนะครับ เดี๋ยวตีกล้องข้างให้ดูนะครับ นี่ ข้างประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยฮะข้างนี่นะฮะ นี่เลยนะครับ ข้างนี่ฮะมีรอยตรงรอยมีรอยตัดอะไรประมาณนี้นะ นี่ครับ นี่ฮะ ฉายาผมนะครับหนุ่มพระหลุดนะครับ ขายหลุดมั่งขายตกควายมั่งอะไรนี่ <laughs> ประจำครับผมเป็นพ่อค้านะครับ กำไร100 200นี่ก็ขายแล้วครับไม่เอากำไรเยอะนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับองค์แรกนะครับองค์แรก นะครับ นี่นะฮะแคปหน้าจอเลยนะครับแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ แอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนี่องค์แรกนะครับ ดูองค์ต่อไปนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ สี่ชายนะครับองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่ฮะรอยเบ้าประกบรอยอะไรยังอยู่นะฮะนี่ ก้นมันๆเลยนะครับพระองค์นี้นะครับก้นมันๆเลยฮะ นี่ฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะเป็นขี้ตาสี่ชายนะครับนี่ตีกล้องให้ดูนะครับนี่ ขี้ตาขาดขาดอย่างนี้เนี่ยหายากนะครับนี่ตามตำราเลยนะครับ ขี้ตาต้องขาดนะครับ นะฮะ นี่ครับเนื้อหาตามนี้เลยนะครับเนื้อหาตามนี้เลยนะฮะ โอ้โหก้นเนี่ยมันสุดติ่งเลยฮะก้นเนี่ยมันเลยนะครับก้นน่ะ นี่นะครับมันจริงครับก้นนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ นี่ จีวรนี่ลึกๆเลยนะครับ เนื้อแห้งๆเลยนะครับพระองค์นี้นะฮะ เนื้อแห้งๆเลยนะครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับพระองค์นี้นะฮะ ขี้ตาสี่ชายนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับนี่แคปหน้าจอเลยนะครับแคปหน้าจอเลย นะครับ นี่ก้นเนี่ยครับโอ้โหเขียวอมเหลืองนะครับเขียวดีนะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะดู นะครับ นี่ฮะแคปหน้าจอเลยนะครับสนใจนะครับแคปหน้าจอได้เลย นะครับ นี่ฮะ สแกน QR code เลยก็ได้นะครับไวดีนะครับพี่ๆครับ สแกนได้เลยนะฮะไวดีนะครับ นี่ฮะเนื้อหาตามนี้เลยนะครับเนื้อหาตามนี้เลย มาดูองค์ต่อไปนะครับนี่ฮะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่นะฮะผ่านมือผมประมาณ 3-4 องค์เองนะครับพระพิมพ์นี้นะฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาต่างวัดนะครับนี่ฮะ นี่นะครับเป็นพิมพ์ต่างวัดนะครับ คนรุ่นยุคเก่าๆนี้เล่นเป็นวัดโรงช้างนะครับ ขี้ตาวัดโรงช้างนะครับนี่ ฮะ ก้นแบบนี้แท้เลยนะครับพระแท้เลยนะครับก้นแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ เป็นพระแท้อีกองค์หนึ่งนะครับนอกสายตาเซียนนะครับ ออกวัดโรงช้างพิจิตรนะครับพระองค์นี้นะนี่ ตีกล้องให้ดูนะครับนี่ครับ ปากจะกว้างๆเนี่ยฮะสังกติจีวรจะเป็นอย่างนี้นะครับวัดโรงช้างนะฮะ นี่ฮะ พบเห็นน้อยมากนะครับเนี่ยผ่านมือผมประมาณ3องค์เองครับ นี่ฮะ3องค์นี่ประมาณ 7-8 ปีนะฮะเพิ่งผ่านแค่3องค์เองนะฮะผ่านมือ3องค์เองนะครับ เนี่ย นี่นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับออกวัดโรงช้างนะครับนี่ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเห็น เซียนรุ่นเก่าเขาบอกมานะครับว่าออกวัดโรงช้างนะครับเป็นพระต่างวัดนะฮะ นี่ฮะ นี่นะครับ นี่ฮะดูกันชัดๆเลยก้นเนี่ยก้นแบบนี้นะครับถ้าเป็นพิมพ์ขี้ตาบางคลานนี่แท้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ถ้าเป็นขี้ตาบางคลานนี่แท้เลยนะแท้เลย นะครับ แต่อันนี้ออกต่างวัดนะครับเป็นวัดโรงช้างนะครับอันนี้ข้อมูลนี้ได้มาจากผู้สูงอายุนะครับ นะฮะ นี่นะครับ นี่ฮะเนื้อตามซอกนี่ย่นนะฮะย่นนะครับ ผิวนอกตึง นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสอบถามได้นะครับหรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับสแกน QR code ไวที่สุดเลยนะครับ ถ้าสแกน QR code นี่จะไวนะฮะ ทั้ง2เบอร์เลยนะครับได้ทั้ง2เบอร์เลยนะฮะ เนี่ยอุ่นใจเลยนะครับคล้องพระ วัดโรงช้าง นะครับ ใช้แทนวัดบางคลานได้เลยนะครับอันนี้นะฮะ เป็นน่าจะเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับเป็นพิมพ์ชาวบ้านสร้างและให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับ นี่ฮะ อันนี้ข้อมูลอันนี้ได้ข้อมูลมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผมก็ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับแคปหน้าจอเลยนะครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ นี่นะฮะราคาแบ่งปันกันทุกองค์นะครับ ถูกไปแพงไป นะครับแพงไปต่อมาได้เลยนะครับ ต่อได้ทุกราคานะครับนี่ฮะ ราคาเปิดอยู่ที่ผมนะครับราคาปิดอยู่ที่พี่ FC นะครับ นะฮะราคาปิดอยู่ที่พี่ๆนะครับ นี่ฮะของแถมใกล้จะหมดแล้วนะครับของแถมนะครับ ของแถมใกล้จะหมดแล้วนะครับนี่ ซื้อ1องค์แถม1องค์นะครับ1ต่อ1เลยนะครับ นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะได้อะไรมาฝาก VPFC กันนะครับ พรุ่งนี้นะฮะไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้อะไรมาฝากกันนะครับ ยังไงก็ต้องได้นะครับพรุ่งนี้ต้องหาได้มาฝาก VPFC กันนะฮะ นะครับนี่นะครับ นี่นะฮะ2เบอร์นี้เลยนะครับนี่สแกนก็ได้นะครับสแกนจะไวกว่านะครับ นะฮะหนุ่มสองแควยินดีรับใช้นะครับ หนุ่มสองแควยินดีรับใช้ครับ นี่นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย นะครับ EP นี้ก็ขอฝากกันไว้แค่นี้นะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ